กิจวัตรสู่ความเป็นพระแท้ โครงการอุปสมบทบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ธุดงคสถานชลบุรี จังหวัดชลบุรี สายทานแห่งบุญหลั่งไหลหล่อเลี้ยงใจพระธรรมทายาท กับการได้ใช้ทุกอนุวินาทีตั้งแต่อุปสมบทคลองผ้ากาสาวพัส ก้าวตามวัตถุประสงค์ในการบวชอย่างมุ่งมั่นโดยในทุกๆวันก่อนที่แสงอรุโณทัยจะทาบทาจับขอบฟ้า พระธรรมทายาท จะได้ยังดวงใจให้แช่มชื่นเบิกบาน เป็นสมณะผู้ตื่นรู้ ที่พร้อมจะเข้าสู่การศึกษาข้อวัดปฏิบัติอันดีงาม บ่มเพาะกายวาจาใจให้ใสสว่าง ต้อนรับแสงทองของวันใหม่ ด้วยการสวดมนต์และเจริญสมาธิภาวนา ซึ่งเป็นวัดปฏิบัติสำคัญที่ช่วยกล่อมเกลาจิตใจของพระธรรมทายาทให้สงบควรแก่การงาน พร้อมต่อการศึกษาหัวข้อธรรมเพื่อน้อมนำมาปฏิบัติให้ละเอียดลุ่มลึกยิ่งขึ้นไป สีทองแห่งผ้ากาสาวพัส น้อมนำศรัทธาของผู้พบเห็นให้เบ่งบานสว่างไสว วันนี้พระธรรมทายาทได้ยังกิจแห่งสมณะด้วยการออกบิณฑบาต จาริกไปสู่ชุมชน และด้วยอากัปกิริยาที่สงบเสงี่ยมสง่างาม ได้ยังศรัทธาเลื่อมใส เติมเต็มความสุขใจให้แก่ญาติโยม ที่ต่างจัดเตรียมภัตตาหารข้าวหวานมาอย่างพร้อมพรั่งเพื่อถวายแด่พุทธบุตรด้วยความเบิกบานใจ ถวายเป็นกำลังเพื่อให้ท่านดำรงไว้ซึ่งพระพุทธศาสนา สืบทอดคำสอนอันล้ำค่าของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า การดำรงตนอย่างสมณะ ดำเนินเป็นลำดับงดงาม ซึ่งทุกรูปแม้ยังเป็นพระภิกษุบวชใหม่ แต่มีความวิริยะอุตสาหะที่จะน้อมนำพระสัทธรรมมาขัดเกลาจิตใจ โดยตลอดโครงการจะมีพระอาจารย์พระพี่เลี้ยงคอยอบรมพร่ำสอน ชี้แนะหนทางที่ถูกต้องดีงามให้แก่พระธรรมทายาท ส่งเสริมทุกรูปให้คิดอย่างพระพูดอย่างพระและทำอย่างพระ ดำรงตนอยู่ในกรอบแห่งพระธรรมวินัย คุณค่าของนักบวชอยู่ที่การภาคเพียรปฏิบัติเพื่อยกระดับจิตใจ สู่หนทางแห่งอริยะ ซึ่งพระธรรมทายาทมีความมุ่งมั่นที่จะยังความบริสุทธิ์กายวาจาใจ ให้เพิ่มพูนทับทวีอยู่เป็นนิจ ด้วยการปฏิบัติธรรม ดำเนินใจสู่เส้นทางสายกลาง หนทางสว่างเพื่อการรู้แจ้งเห็นจริง แสงเทียนแห่งศรัทธาส่องสว่างขับความมืดมิด เชื่อมโยงพุทธบริษัทเข้าสู่ครรลองแห่งธรรม โดยคณะพระธรรมทายาทได้น้อมนำพุทธศาสนิกชนเข้าสู่ห้วงกระแสทานแห่งบุญ พร้อมใจจุดประทีปเวียนประทักษิณณธุดงคสถานชลบุรี กระทำการสักการะบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วยจิตที่เลื่อมใส นับเป็นความปลื้มปีติใจไม่มีประมาณ ของยอดผู้นำบุญที่ทำหน้าที่กัลยาณมิตรชักชวนกุลบุตรให้ออกบวช จนบังเกิดภาพงดงามเป็นพลังที่จะขับเคลื่อนพระพุทธศาสนาให้รุ่งเรือง การบวชคืออริยประเพณีที่สืบเนื่องมาจากความเลื่อมใสศรัทธา ซึ่งพุทธบุตรผู้ภาคเพียรปฏิบัติขัดเกลากิเลสอยู่เป็นนิจ ย่อมถึงความเป็นพระแท้ได้สมดังเจตนา การบังเกิดขึ้นของศาสนทายาทผู้ทรงศีล ที่อุดมด้วยดวงปัญญา ย่อมนำความรุ่งเรืองมาสู่พระพุทธศาสนา พร้อมแผ่ขยายแสงสว่างแห่งปัญญา นำพาสรรพชีวิต ก้าวพ้นห้วงแห่งทุกภัย